สวัสดีค่ะพัระพายรมิดาค่ะ
สวัสดีคร บ โดนัท ภัทรพลครับ
อืม
สวัสดีครับ
น่ารักดีครับผม น่ารักดีครับผม
<laughs> อยากอยากอยาก
ก็สำหรับสำสำหรับสำหรับพายพายก็ว่ามันมีความยากของมันคือคืออาจจะยากช่วงแรกๆด้วย
อืม
เออเราตอนที่เรายังไม่ได้รู้จัก background ตัวละครนั้นๆดีพอว่าเออเขาจะแสดงออกยังไงเวลาเข้าฉากเราไปเจอสถานการณ์แบบนี้นะหรือว่าจะจะออกเสียงยังไงจะมีสายตายังไงเวลาเจอบุคคลแต่ละบุคคลอันนี้ก็ก็ช่วงแรกก็ต้องใช้การปรับตัวแล้วก็พี่เติ้ลมาช่วย brief ด้วยค่ะแต่พอเล่นไปเรื่อยๆความเป็นในนภาก็จะเริ่มสูงขึ้นจนกลายเป็นอัตโนมัติค่ะ
มีปะ
มีมีนะคะก็เรื่องแบบจริงจังเวลาเวลาทำงานก็จะมี part หนึ่งค่ะ
<coughs> ของผมก็จะเป็นคนที่เจ้าคิดเจ้าแค้นจอมวางแผนครับผม แล้วก็เป็นคนนิ่งๆ แล้วก็มีเสน่ห์ใครเห็นใครก็ชอบอะไรอย่างงี้ในเรื่องในเรื่อง character ตัวละครไง <laughs> อยากอยากอยาก ก็อ่าในในเรื่องระบบเป็นพอปรมีครับผมพอเร็วค
คุณพอุ
ณพอคุณปรมีอะไรอย่างเงี้ย
คุณพอว่า
ก็จริงๆจริงๆเราก็เป็นผู้บริหารเหมือนกัน แต่ว่าหลายๆคนในเรื่อง part แรกอาจจะไม่มีใครรู้ว่าเราเป็นใครมาจากไหนครับผม ใช่จริงๆจริงๆผมอ่ะเป็นคนแบบเฮฮาสนุกสนานเหมือนแบบอ่ามีอะไรก็ยิ้มหัวเราะอะไรเงี้ยแต่เรื่องนี้มาปุ๊บ แทบจะไม่มีแบบเต็มไปด้วยความแค้นแล้วก็พอมาเจอแบบการหยอดคุณเนตรหยอดนางเอกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบสายตาที่มันแบบ อืมกลิ่ม
แมวมีหลายชั้นไงคิดเยอะ
เออใช่ ซึ่งตัวตัวตัวละครเนี่ยมัน
แผนซ้อนแผน
มันเป็นตัวละครที่ซับซ้อนพอสมควรจริงๆซับซ้อนจน บางทีตัวเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบจริงๆแล้วเราคิดอะไรอยู่กันแน่
จำได้ว่ามีบางบางซีนอะคือโดเขาเล่นออกมาดีนะแต่ว่าเขาเล่นลึกจนจนแบบจนแบบพี่เติ้ลเขาดูออกว่ามันลึกเกินอะมองมองไม่เห็นแล้วค่อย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 คลายกว่านี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยอืม
ก็ ใช่ก็ เอ่อแรกๆอ่ะต้องบอกว่าแรกๆมาเราจะเล่นแบบออกจะโอเวอร์ใหญ่ไปนิดนึงคือตอนที่มามาเปิดแรกๆนะเล่นแบบเล่นใหญ่แต่ว่าพอสักพักหนึ่งพี่เติ้ลบอกว่าเออเล็กลงนิดนึงให้ดนตรีได้ทำงานหน่อยอะไรเงี้ยเออก็เล่นค่อยๆเล่นละเอียดกับมันแล้วก็ค่อยๆคิดค่อยๆเป็นทีละ
อ่าใช่
step วาง beat ให้ชัดเจนปั๊บปั๊บปั๊บพอหลังๆมันก็จะมีแบบ part ที่มันพออย่างนี้ไปปั๊บปั๊บปั๊บก็มีหลังๆเริ่มลึกขึ้นลึกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยจนเราไม่รู้ตัวแต่เราเรารู้สึกว่าเราเล่นอยู่ในใน part ผู้กำกับเราก็เข้าใจว่าเขาเป็นคนที่เช็คมอนิเตอร์อยู่หน้าอยู่หลังมอนิเตอร์แล้วก็เขาดูรายละเอียดดูองค์ประกอบใน scene scene นั้น ซึ่ง ก็มันเป็นมันเป็นหน้าที่ของผู้กำกับอยู่แล้วที่ที่จะมาบอกเราว่าเอ่ออันนี้พี่พี่ว่ามันลึกเกินไปอะไรเงี้ยบางซีนจนลึกเกินไปจนกูไม่รู้ว่าเล่นอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยอืมก็ก็ก็อันนี้เราเราก็ฟังแล้วก็มาปรับปรุงทีหลังมัน
เออ ประทับใจมากกว่า
อ่า ก็คือ
ผมเล่มดีจังเลย
เออมันมันมันอยู่ที่พี่เติ้ลอยู่แล้วครับ ถ้าอันไหนที่เขาคิดว่ามันปล่อยผ่านปล่อยผ่านได้เขาก็ปล่อยผ่านไปแล้วก็อ่าดูองค์รวมว่าซีนนี้มันมันเล่นประมาณนี้ได้เขาก็โอเคไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าซีนที่มันละเอียดละเอียดจริงๆที่ต้องการนี้จริงๆเขาก็ไม่ปล่อยก็มามาคุยกันอีกทีหนึ่งทุกๆคนน่ะเวลาพอห้าสี่สามสองทุกคนก็จะเข้า
มันไม่
character ของตัวละครของตัวเองอะไรเงี้ยก็มาประชันกันในในบทในซีนนั้นอะไรเงี้ยแต่พอ cut ปุ๊บทุกคนก็อ่าเล่นกันเฮฮา
เออหนูสองคนจะไม่ค่อยโดนใครแกล้งเนาะส่วนมากถ้าถ้าจะแกล้งก็จะเป็นพี่บอสที่อยู่เป็นแก๊งหนุ่มออฟฟิศ
อืม เออ เออเป็นเป็นแก๊งออฟฟิศมากกว่า
เป็นแก๊งออฟฟิศที่ที่จะแกล้งกะแต่ว่าถ้าหนูอ่ะหนูกับโดสองคนหนูจะเป็นฝ่ายแกล้งเขามากกว่าเขาแกล้งหนู ใช่หนูไม่ใช่แกล้งนะหนูจะแค่เหมือนหยอดแบบแซวแซวแย่ๆเขาแบบ แบบ
เอ๊ะทำอะไรอยู่เอ๊ะอะไรอย่างเงี้ย
เอออะไรอย่างเงี้ยแบบเดินมา energy หนูเยอะไงหนูอยากปล่อยพลังหนูก็ไม่รู้จะปล่อยไป
อยากปล่อยพลัง พลังขึ้นเต่าเนี่ย
ไม่ใช่ดิไม่ใช่ก็แบบชวนคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เออ ครับ ผมไม่ได้เขินนะ ผมไม่ได้เขินไม่ได้เขินเลยก็เป็นช่วงที่ผมไปฝึกงานที่มงคลดีด้วยครับผมก็เลย <laughs> ก็เลยไปเวลาวันวันไหนเราไม่มีถ่ายผมก็อ่าไปที่กองด้วยแล้วก็ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว <laughs> ก็ก็ไปไปที่กองด้วยแล้วก็พอวันประชุมเราก็เข้าประชุมกับ
ไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยว ใช่เขาไปประชุมด้วยรู้เรื่องหมดเลย
ประชุมกับเขาด้วยใช่ประชุมก่อนก่อน ก่อนที่จะวาง breakdown แล้วก็ถ่ายของอาทิตย์ถัดไปอะไรเงี้ยผมจะเข้าไปประชุมด้วย
เขาทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจทุกวัน
คือจริงๆผมคิดว่ามันมันคือการทำการบ้านล่วงหน้าด้วยแหละครับก็คือเราเราเข้าไปประชุมอ่ะเราจะรู้ว่าวันวันที่เราจะถ่ายอ่ะมันมีถ่ายอะไรบ้างเราก็จะไปเตรียมตัวทันว่าเออเดี๋ยวเรามีซีนนี้ซีนนี้ซีนนี้นะอะไรเงี้ยแล้วก็วันที่เราประชุมอ่ะอืมเขาจะมีการอ่านบท ไปในในตัวด้วยแล้วก็ไปนั่งฟังได้อะไรก็ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับเนาะที่ที่ชอบในคู่ของเราครับ
มี อืม
ก็ยังอยากจะฝากติดตามต่อไปเพราะว่ามันจะมีมุมอย่างเงี้ยตลอด
ตลอดทุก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 ฉากทุกวันทุกอืม
มัน มันอาจจะไม่มี
ที่ on air
มันอาจจะไม่มีแบบซีนที่ต้องเข้ามาจูบกันกอดกันอะไรมันจะมีแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กความน่ารักของตัวละครอ่ะ
มันมันอืม
พอมันมาเจอกันมันจะมีอย่างเงี้ยมาให้เห็นตลอด ก็อยากฝากให้ติดตามกันต่อไปครับผม
ใช่ ถ้าหนูถอดนี่ไม่ได้ละค่ะไม่ใช่ละ
ดีใจมาก ไม่ผู้หญิงเขาไม่ให้ถอด
ไม่ใช่ละ จริงๆคุณก็เอะอะถอดอยู่แล้วอะคุณพอลเอะอะถอด
ผมไม่ได้เอะอะถอดหรอก พี่เติ้ลนะเอะอะถอด <laughs> คือเขาก็อยากให้ให้มีมีมุม
ออกมาจากห้องน้ำก็ถอด
มีมุมที่มองพระเอกว่าแบบดูเท่ดูอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากจะเอามาเสิร์ฟให้แฟนๆได้เห็นกัน ครับก็ก็พยายามฟิตครับผมแต่แต่ก็จะฟิตไปเรื่อยๆครับให้พัฒนาร่างกายบุคลิกตัวเองให้มันดูดีขึ้นไปเรื่อยๆแล้วแล้วตกหลุมรักไหมครับคุณพ่อ
ตามกัน เราเหรอ
เราเหรอ
ไม่ในหมายถึงพ่อหมายถึงพ่อไง
ก็ต้องไปดู ต้องต้องต้องไปดูในละครว่านายนภาเขาอะตกโดนตกตอนไหนใช่
ใช่
กดติดตามช่องเจ้าแม่ละครทาง YouTube และ Facebook กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน